ดาราสาวควงสามีดินเนอร์มื้อหรูมั่นคงรักเมชีวิตคู่จะไม่มีทายาทสืบสกุล เป็นสาวสวยที่รักสุขภาพแบบสุดๆสำหรับวีเจจ๋าณัฐฐาวีรนุชแม้ว่าจะเพิ่งผ่านวันเกิดอายุครบ 44 ปีไปหมาดๆเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่บอกเลยว่าสาวสวยคนนี้เป็นอมตะแบบสุดๆเพราะทั้งหุ่นเป๊ะและหน้าปังสุดๆไม่บอกไม่รู้เลยว่าอายุเลข 4 แล้ว ล่าสุดวีเจจ๋าได้ออกมาโพสต์ภาพถ่ายคู่กับคุณสามีหลังฝ่ายชายพาไปดินเนอร์ฉลองวันเกิดที่ร้านอาหารฮาระ อูโดยโพสต์นี้เขียนแคปชั่นว่า BD Dinner Date Thank you for everything กะ ทั้งคู่แม้ว่าหลังจากแต่งงานและไม่มีลูกแต่ความรักบอกเลยว่าหวานฉ่ำขึ้นทุกวันจริงๆ